สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวสุดเจ๋งจากโลกออนไลน์มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องที่ทำให้พี่น้องชาวอินโดนีเซีย เพื่อนบ้านของเรานะครับ ถึงกับต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากคลิปวิดีโอสั้นคลิปหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่คลิปธรรมดา เพราะมันคือคลิปแข่งรถไถนาซิ่งของบ้านเรานี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ รถไถนาเดินตาม ที่ปกติจะเห็นคลานต้วมเตี้ยมอยู่ในทุ่งนา ถูกจับมาโมดิฟายใหม่หมดจด ทั้งแต่งเครื่อง เสริมท่อ จนกลายร่างเป็นอสูรความเร็ว ที่พร้อมจะตะลุยลานโคลนกันแบบกระจุย แค่นี้ก็ว่าพีคแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในคลิปมันมีเด็ดกว่านั้นครับ เพราะนอกจากรถไถนาแล้ว ยังมีภาพของรถไถนาจิ๋วที่ดัดแปลงมาจากเครื่องตัดหญ้า ใช่ครับ เครื่องตัดหญ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ ถูกจับมาแปลงโฉมกลายเป็นรถแข่งสุดเฟี้ยว วิ่งฉิวไม่แพ้ใคร พอภาพนี้กระจายออกไปทั่วอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละครับ พี่น้องชาวอินโดนีเซียถึงกับทึ่งในความสามารถของคนไทย บางคนก็บอกว่า เรื่องแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวจริงๆ ที่นี่ประเทศไทย ปรากฏการณ์สุดเจ๋งนี้แหละครับ ที่มันโด่งดังข้ามน้ำข้ามทะเลไปในโลกโซเชียล จนไปเข้าตาพี่น้องชาวอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราอย่างจัง และวินาทีที่พวกเขาได้เห็นก็ทึ่งกับฝีมือของคนไทย วันนี้ผมจึงได้รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจของพวกเขามาเรียบเรียงและเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ว่าในสายตาของพวกเขารถไถนาซิ่งของไทย มันสะเทือนอะไรได้บ้าง ไปฟังกันเลยครับ แน่นอนว่าวินาทีแรกที่พวกเขาเห็นคลิป สิ่งที่พุ่งเข้ามาปะทะความรู้สึกของพวกเขา ก็คือทึ่งในฝีมือ และความคิดที่ไร้ขีดจำกัดของคนไทยครับ มีท่านหนึ่งถึงกับอุทานออกมาเลยว่า ประเทศไทยนั่นเหรอ อะไรก็เอามาทำซิ่งได้หมดแหละ เหมือนเป็นคำจำกัดความที่สั้นและตรงที่สุดเลยครับ จากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งมาช่วยตอกย้ำภาพให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ด้วยการยกตำแหน่งให้เราแบบไม่ต้องสงสัยเลยว่า ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่แล้วละ ถ้าได้ยินชื่อประเทศไทยในวงการยานยนต์ ที่นี่คือราชาของช่างเครื่องในอาเซียน ฟังแล้วก็รู้สึกว่าชื่อเสียงด้านช่างยนต์ของเราเนี่ยมันดังไกลไปจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ช่างเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับ แต่พวกเขามองถึงจิตวิญญาณแห่งความเร็วอยู่ในสายเลือดของคนไทยไปแล้ว ดังคอมเมนต์นี้ครับที่เขาบอกว่า ประเทศไทยคือดินแดนแห่งการแข่งแดกทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีล้อมีเครื่องยนต์ คนไทยก็พร้อมจับมาวัดกันได้เสมอ ทีนี้นะครับ มุมมองจากคนที่สัมผัสเรื่องนี้แบบใกล้ชิดครับ เป็นชาวมาเลเซียที่อยู่ติดชายแดนไทย เขามาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังว่า ผมอยู่มาเลเซียติดชายแดนไทย บอกเลยว่าเกษตรกรไทยนี่มันสุดยอดจริงๆ แม้บ้านเราจะมีคนทำเยอะเหมือนกัน แต่เกษตรกรไทยเขามีอะไรที่บ้ากว่า ที่มาเลเซียเราต้องการเครื่องมือที่ทำงานได้เร็วขึ้น เราก็มีรถไถคูโบต้าแต่งซิ่งเหมือนกันนะ แต่สู้ของไทยไม่ได้เลย พวกเขาโคตรสร้างสรรค์ เพราะอะไหล่สำหรับดัดแปลงบ้านเขา มันถูกและหาง่ายมาก นี่คือการชี้เป้าให้เห็นถึงเบื้องหลังความสำเร็จเลยนะครับ ว่าเพราะเรามีระบบนิเวศของอะไหล่แต่งซิ่งที่แข็งแกร่ง มันเลยเป็นแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของช่างไทยลุกโชนขึ้นมาได้ แล้วความคิดสร้างสรรค์ที่ว่าเนี่ยมันก็ล้ำลึกซะจนมีคนนำคำนิยามที่ผมอ่านแล้วก็ต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยคือเจ้าแห่งการเปลี่ยนคอนเซปต์ อย่าว่าแต่เครื่องจักรที่มนุษย์สร้างขึ้นเลย ขนาดสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น พวกเขายังเปลี่ยนคอนเซปต์และหน้าที่ของมันได้เลย จากเรื่องลึกซึ้งนะครับ มาดูภาพที่เห็นชัดๆกันบ้าง คนนี้เขาจินตนาการตามคลิปแล้วพูดออกมาว่า บ้าไปแล้ว นี่มันรถไถนา ความรู้สึกเหมือนขับสปีดโบ๊ทชัดๆ แล้วความ Amazing มันก็ไม่จบแค่นั้น มีคนถึงกับต้องไล่นับให้ฟังเลยว่า คนไทยเรามันบ้าพลังขนาดไหน เขาบอกว่า นี่แหละคือคนรักความเร็วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ เรือ รถบรรทุก รถไถ หรือแม้กระทั่งเครื่องตัดหญ้า พวกเขาก็จับมาแต่งซิ่งหมด มัน Amazing มาก หลังจากที่พวกเขาได้ทึ่งกับฝีไม้ลายมือกันไปแล้ว คำถามต่อมาที่เกิดขึ้นในใจของหลายๆคนก็คือ แล้วทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นได้ล่ะ การที่เกษตรกรจะเอาเครื่องมือทำมาหากิน มาทุ่มทั้งเงินทั้งเวลาเพื่อแต่งซิ่งเล่น มันก็ต้องมีอะไรมากกว่าแค่ใจรักแน่ๆ และนี่คือจุดที่มุมมองของพวกเขาเริ่มลึกซึ้งขึ้นมาครับ มีคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจว่า นี่คือหลักฐานเลยนะว่าเกษตรกรบ้านเขามีฐานะดีและมีความสุข ขนาดที่ว่าเอาเครื่องมือทำมาหากิน มาแต่งซิ่งเล่นได้เหมือนแต่งรถมอเตอร์ไซค์เลย แล้วเมื่อเกษตรกรอยู่ดีกินดี มันก็สะท้อนภาพรวมของประเทศครับ แล้วก็มีคนมองต่ออีกว่า นี่คือหลักฐานว่าประเทศไทยก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการเกษตร ผลิตผลทางการเกษตรก็ล้นเหลือ คนในสังคมก็ภูมิใจที่ได้เป็น แต่พอเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมานะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกจากใจจริงของพวกเขาออกมาแบบตรงไปตรงมา และอาจทำให้คนไทยเราต้องหยุดฟังเลยครับ เขาบอกว่าเกษตรกรที่ไทยมั่งคั่งมาก แตกต่างจากที่อินโดนีเซียโดยสิ้นเชิง ที่ไทยการเกษตรได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างดี แต่ที่อินโดนีเซียทั้งปุ๋ยทั้งเมล็ดพืชแพงมาก แล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ราคาก็ตกต่ำจนไม่คุ้มกับที่ลงทุนไป แล้วแบบนี้ใครจะอยากทนทำอาชีพนี้ล่ะ บางคนนะครับก็มองว่าเรานำหน้าพวกเขาไปแล้ว เขาบอกว่าประเทศไทยยิ่งเจริญขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอินโดนีเซียทำได้แค่ผู้ชม ได้แต่ชื่นชมแล้วก็อ้าปากค้าง ด้วยเหตุผลนี้นะครับ จึงเกิดเป็นความปรารถนาที่อยากจะพัฒนาตาม มีคนเสนอว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดัดแปลงรถไถเกษตรกรแบบดั้งเดิมในอินโดนีเซีย ช่างเครื่องของเราต้องไปเรียนรู้จากช่างเครื่องที่ประเทศไทยแล้วละ แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ด้านฝีมือหรือเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ เพราะในสายตาของพี่น้องชาวอินโดนีเซีย กิจกรรมรถไถนาซิ่งนี้ มันยังมอบแรงบันดาลใจและความสุขในแง่มุมอื่นๆอีกด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือประโยชน์ทางสังคมที่เห็นชัดๆเลยครับ มีคนชื่นชมว่า แบบนี้มันดีกว่าไปแข่งมอเตอร์ไซค์ซิ่ง ผิดกฎหมายตามท้องถนนเยอะเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ มันอาจเป็นเครื่องมือในการสร้างอนาคตได้เลย คนนี้เขามองการไกลมากครับ เขาบอกว่า นี่อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจภาคการเกษตรก็ได้นะ เพราะวัยรุ่นอินโดนีเซียหลายคน อายที่จะบอกว่าทำงานในไร่นา มันร้อน มันเหนื่อย จบปริญญาตรีจะไปทำงานกลางแดดได้ยังไง จากมุมมองดีๆนี้นะครับ ก็ทำให้มีคนอยากให้เกิดขึ้นที่บ้านเขาบ้างครับ เขาบอกว่าสุดยอดเลย นี่คือวิธีที่พวกเขาสร้างความสุขให้ตัวเอง ถ้าภาครัฐของอินโดนีเซียยอมสนับสนุนบ้าง เรื่องเจ๋งๆแบบนี้ก็เกิดขึ้นที่บ้านเราได้เหมือนกัน แน่นอนครับว่าหลายคนเชื่อว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้ต้องมีการสนับสนุนที่ดีอยู่ด้วย อย่างคอมเมนต์นี้ครับเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นชาติที่สามัคคีกันนะ กิจกรรมทุกอย่างในไทยคงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของพวกเขาแน่ๆ และสุดท้ายนะครับ คือคอมเมนต์ที่เรียบง่ายแต่เป็นสัจธรรมที่สุด เขาบอกว่า คนเรามีวิธีสร้างความสุขได้หลากหลาย ตามงานอดิเรกหรือวิถีชีวิตของแต่ละคน รถไถนาซิ่งอาจไม่ใช่ความสุขของทุกคน แต่มันคือบทพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสร้างความสุขในแบบฉบับของตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง จากปรากฏการณ์รถไถนาซิ่งของบ้านเรา มันได้กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในใจของเพื่อนบ้านอาเซียนเราอย่างอินโดนีเซียนะครับ มันทำให้พวกเขาเห็นถึงทักษะฝีมือที่น่าทึ่ง คุณภาพชีวิตที่ดี และที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตวิญญาณแห่งความสุข และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันหมดของคนไทย การได้รับฟังมุมมองจากเพื่อนบ้านอาเซียนแบบนี้ มันก็เหมือนกับการได้ส่องกระจก แล้วเห็นตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ในวิถีชีวิตที่เราใช้ชีวิต และในความเป็นไทยที่ไม่เหมือนใครในโลก สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าเรื่องราวนี้จะสร้างรอยยิ้มและความภาคภูมิใจเล็กๆ ให้กับทุกท่านได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ